สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily วันนี้นะคะจะมารีวิวลิ้นจี่ค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือลิ้นจี่จากจีนนะคะ เขาเรียกว่าพันธุ์สนมยิ้มนะคะ ส่วนอันนี้เป็นลิ้นจี่ของไทยนะคะ ชื่อพันธุ์จักรพรรดินะคะ ไซส์ก็อาจจะต่างนิดนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้ดูว่าสองอันนี้นะต่างกันประมาณไหนนะคะ อันนี้ไซส์จักรพรรดิ อันนี้เออลิ้นจี่จักรพรรดิจากไทยนะคะ อันนี้จากจีน มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เริ่มกินของไทยก่อน เดี๋ยวแกะของไทยให้ให้ให้ชิมให้ให้ เดี๋ยวแกะของไทยชิมก่อน อันนี้เพิ่งไปซื้อมาจากตลาดนะ สดสดร้อนร้อนเปลือกยังแบบสีแดงสดใสอยู่เลยนะทุกคน อันนี้โลละเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบมั้งอืม ขออนุญาตเนี่ยนะคะ ชิม เริ่ม อืม อืม ของไทยมันจะมีความแบบ อมเปรี้ยวอมหวานอะรสชาติที่คุณคุ้นเคยโอเคไหม เม็ดก็จะแบบ ประมาณนี้นะของไทย รสชาติก็จะแบบหวานแล้วมีอมเปรี้ยวนิดนึง ต่อมา เราจะมาลองสนมยิ้มนะคะ ผู้เข้าชิงจากประเทศจีน เริ่ม ของไทยมันก็หอมกลิ่นลิ้นจี่อะนะ เดี๋ยวมาลองชิมของจีนดูมั่งเป็นไง อ่ะ จะกินแล้วนะ ห้า สี่ สาม สอง หืม หืม เพื่อนๆ ของจีนนะ คือแบบเม็ด ดูเม็ด เม็ดคือเล็กสุดอะ เล็กสุดอะไรสุด เทียบกับของไทย จีน ไทย จีน ไทย เฮ้ย ของจีนเม็ดเล็กมาก แล้วคือรสชาติแบบติดเปรี้ยวน้อยมากทุกคน เออ อ่ะ จริง อันนี้เรื่องจริง เดี๋ยวเรียกคนอื่นมายืนยันว่าคนอื่นกินแล้วเป็นไง โอเคนะ
อันไหน
เดี๋ยวแม่จะแกะให้ชาญชิมทีละอันนะลูก อันนี้คือของไทยสีแดงจะลูกใหญ่กว่า
อะปะปะชิปะปุ่มปุ่มปุ่ม
ส่วนของจีนคืออันนี้ นี่ อ่ะ ทุกคนรอนะคะ อันนี้ของไทยก่อนนะ เพิ่งไปดอดมาเลยที่แม่ไปตลาดเมื่อกี้เนี้ย อ่ะ ลองกัด อืม กัด เป็นไง ก็อร่อยแล้วใช่ไหมอันเนี้ย กินให้หมดเลย อืม มันเป็นทอดท่าไง มันมีที่แม่กินเมื่อกี้มันจะมีความหวานแล้วอมเปรี้ยวนิดนึง
คืออะไรอ่ะ ของแม่คืออะไร
ชากินเรารู้สึกอย่างนั้นไหมว่ามันมีความอมเปรี้ยวนิดนึงแต่ก็หวานอยู่
แล้วนี่คืออะไร
ลิ้นจี่ค่ะ
อืม
อืม แต่เดี๋ยว เราจะมาลองอันนี้กันนะทุกคน อันนี้คือลิ้นจี่จีนสนมยิ้ม ลูกเขาจะเล็กกว่า แล้วก็มีสีเขียวนะคะ
อ๋อนี่เม็ดมันใช่
ใช่เย่
จัง
เม็ดเล็กมาก อ่ะ นี่นะทุกคนสนมยิ้ม แกะให้ดูกันเห็นเห็นตรงนี้ไปเลย แล้วเฮียบอกแม่นะว่ามันต่างกันยังไง เข้าไปเลยลูก แล้วเดี๋ยวคายเม็ดออกมา ชานมาอยู่ในกล้องสิครับลูก อืม เป็นไง แน่ อยากกินบ้างไหมเราอะ
ไม่อยากกินแต่แยกลิ้น
ไม่อยากกินแต่แลบลิ้น รสชาติเหมือนกันไหม ชอบอันไหนมากกว่า ฉันชอบอันนี้เหรอที่มีเปรี้ยวๆเหรอ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะทุกคน นี่แต่เม็ดคือ ชาอย่าเพิ่งชามาบอกแม่ก่อนชาชอบอันไหนลูก แต่เม็ดของแบบสนมยิ้มคือเล็กมากทุกคนนี่ เล็กสุดๆเลย เออ อ่ะ หาเหยื่อมาเพิ่มนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ชิม แล้วบอกพี่นะว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงอ่ะอโปแกะเลย
หายอเสร็จแล้วจริงๆกัดเม็ดจนเม็ดแตก
นี่นะ นี่อโปกินใส่กล้อง กินใส่กล้อง
yummy
กินแล้วจำรสชาตินี้ไว้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกะอันนี้รอ
ยับเตทัดตกมา
รอว่า
เต โนไอซีโดไอ
อ่ะ ให้วิจารณ์ว่าสองอันนี้ต่างกันยังไง
ซี ไอซีโทมิตัสซีโอดีโดโดซีโดดีโดดี
แกะเองเลย
โดดีโดดีโดดีโด
โด ดีดี
อืม โอแกะได้แน่
เอ้ย หยดเต็มไปหมดแล้วเฮียเอาทิชชู่มาก่อน
คนเขาอยากกินนะแต่มันก็ต้องหยด
ดูแต่ที่พี่โปเลย
อ่ะ อันนี้ อันนี้คืออันนี้ ลูกสีเขียว
สีเขียว
อ่ะ กินใส่กล้องให้กล้องเห็น
นี่เราอยู่นี่แค่
หยด ไม่เป็นไร
อืมอันนี้เม็ดเล็ก มันคือเม็ดใหญ่
อันไหนวิจารณ์สิต่างกันยังไงสองอันเนี้ยคิดว่าต่างไหมหรือว่าเหมือนกันหรือยังไงเอาไหนไหนพูดอ่ะ
ต่างกัน ต่างกัน ต่างกันอันนี้อันนี้จะออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
อืม อันนี้เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
ใช่ค่ะอันนี้
อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้จะออกแบบไม่ค่อยเปรี้ยวเลยอืมจะออกหวานอืมใช่แต่เม็ดก็ต่างกัน
ไม่ค่อยเปรี้ยว อ่า อ่าเราชอบอันไหนมากกว่ากัน
สีแดง
ทำไมอ่ะไม่ชอบหวานหวานหรอ
เคยกินแบบเปรี้ยวหวานๆใช่แต่อันนี้อันนี้ไม่เคยกินเพิ่งเคยกินครั้งแรก
อ๋อชินกับอันนี้เหรอ อ่ะ อ่ะเป็นความเคยชินนะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า
ลองชิมก่อนอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะน้อง ไหนไหนอร่อยมากทำหน้าไง ลองชิมก่อน สรุปนะคะทุกคนก็คือ ลิ้นจี่จักรพรรดิของไทยนะลูกใหญ่กว่าเม็ดข้างในก็ใหญ่กว่าเหมือนกันนะคะแล้วก็สนมยิ้มลูกเล็กแต่เม็ดข้างในเขาลีบเล็กมากนะปริมาณเนื้อก็คือแบบอัตราส่วนอ่ะมันก็อาจจะอันนี้อาจจะเยอะกว่าก็ได้นะเออแต่ว่ารสชาติอะมันขึ้นอยู่กับคนชอบนะอย่างลูกเอ๋ยเขาชอบความติดเปรี้ยวของลิ้นจี่ไทยพันธุ์จักรพรรดิแต่ส่วนตัวคนเนี้ยคนเนี้ยชอบอันนี้มากกว่าชอบแบบว่าหวานๆเลยไม่ชอบแบบอมเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ก็เชียร์ที่แบบใครที่แบบชอบหวานเลยก็
แล้ว นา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 
ไปจักรพรรดิเอ้ยไป
เก็บ
สนมยิ้มนะสนมยิ้มนะทุกคน
คุณแม่น้องเก็บมือนี่
แต่ว่า สนมยิ้มอ่ะ
คุณแม่น้องเก็บมือหน่อย
มันก็ ไม่ได้หวานแบบ
เออ
ปื๊บไปเลยนะมันแบบสมมติติดเปรี้ยวแค่แบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาจะติดเปรี้ยวเยอะกว่าประมาณสมมติสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเอาไว้ก็พบกันคลิปหน้านะคะยังไงก็ฝากกดกดไลค์ค่ะน้องกดไลค์ทำมืออย่างงี้กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอะไรคะ ช่องชื่ออะไร ช่องอะไร
ชื่อ
My อะไร
My family.
My Ben Family เราไว้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>